โรคที่น่ากลัวที่สุดคือโรคที่เงียบที่สุด มะเร็งเต้านมคือหนึ่งในนั้น เป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดในผู้หญิงไทย และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆ ของผู้หญิงตลอดหลายปีที่ผ่านมา บลัดดี้ หลายคนคิดว่าไม่มีอาการก็คงไม่เป็นอะไร แต่ความจริงมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มต้น มักไม่มีอาการใดๆ จนกว่าจะตรวจพบ ซึ่งอาจจะสายเกินไป และการที่เราตรวจพบก็ไม่ใช่เรื่องโชค แต่คือการที่เรารู้ทัน เพราะยิ่งรู้เร็ว ก็ยิ่งเพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายได้เกือบ 100% ที่พาธแล็บเรามีเทคโนโลยีใหม่ที่ให้ทุกคนตรวจคัดกรองมะเร็งได้ง่ายขึ้น เพียงตรวจเลือด 1 ครั้ง แต่คัดกรองความเสี่ยงมะเร็งได้ถึง 110 ชนิด โดยเทคโนโลยีวิเคราะห์ระดับพันธุกรรมที่แม่นยำสูง ไม่ต้องเจ็บตัวจากการตรวจที่ซับซ้อน และอย่ารอให้โรคมาเตือน เพราะยิ่งรู้เร็ว ยิ่งเพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายได้ เริ่มตรวจสุขภาพวันนี้ เพื่อคัดกรองมะเร็งตั้งแต่ระยะเริ่มต้นที่พาธแล็บกันนะคะ พบกันทุกวันศุกร์กับรายการ บัดดี เลือดดีสุขภาพดี